สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทาง 4 ฮานอยนะครับก็จะเป็นฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับส่วนฮานอยกาชาดนะครับพี่ๆกับไอฮานอยสามัคคีเนี่ยผมยังไม่มีเวลาลงนะครับพี่ๆเนาะท่านใดที่สนใจนะครับติดตามก็เข้าไป ในกลุ่มได้นะครับเป็นกลุ่มฟรีนะครับย้ำเป็นกลุ่มฟรีนะครับเข้าไปตรงหน้าช่องโปรไฟล์ YouTube ผมเนาะก็จะมีคำว่าช่องชุมชนนะครับลองเข้าไปตรงนั้นนะครับก็คือว่าผม ลง QR code ไว้แล้วนะครับสามารถเพิ่มเพื่อนนะครับเข้าในกลุ่มได้นะครับพี่ๆเดี๋ยวเพิ่มเพื่อนปุ๊บนะครับแล้วก็ทักมาบอกว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางนะครับเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มเนาะเพราะว่าผมไม่มีเวลาลงจริงๆนะครับพี่ๆขนาด4ฮานอยนี่ยังลงช้าเลยนะครับเนาะแต่ฮานอยกาชาดนี่ก็ถือว่า แนวทางก็เดินดีอยู่นะครับเนาะพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบหรือติดตามก็เดี๋ยวเข้าไปอยู่ในกลุ่มเป็นพี่เป็นน้องกันได้นะครับ ส่วนแนวทางฮานอยของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้4ฮานอยเมื่อวานนี้ก็ถือว่าปังอยู่นะครับถือว่าปังอยู่เนาะหลุด2มา2นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจให้0กับ4ผลที่ออก4 8 5 3 6 0ไปอยู่ข้างหน้านะครับพี่ดูดิ อันนี้485อันนี้408นะครับ เนาะ48ก็ให้นะครับแต่เขาไปอยู่ข้างหน้า อันนี้ออก85เนาะแต้มเดียวจริงๆนะครับพี่ๆเนาะแต้มเดียวจริงๆ แต่ท่านใดที่ สายจับวินนะครับจับวินในแต่ละรอบนะที่ผมให้ไปพี่ๆดูเนี่ยมี0มี1ใช่ไหมมี0มี1มี8มี9นะครับแล้วก็มี4มี5นะครับท่านใดที่ชอบจับวินก็แตก3ตัว2ตัวด้วยนะครับผม ของเราหลุดไปนะครับแนวทางที่ให้ไป ส่วนฮานอยพิเศษให้8กับ1ผลที่ออก208กับ88นะครับในรอบนี้เสียดายที่รูดตัวผิดเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่ามีพี่ๆท่านใดได้เอา8ไปรูดหรือเปล่าเพราะ8เป็นตัวรอง นะครับใครรูดที่8นะครับพี่ๆเข้าไปที่8008แล้วก็88เนาะเด้งบนเด้งล่างนะครับส่วน3ตัวพี่ๆดู810อันนี้208แต้มเดียวอีกแล้ว นะครับเฉียดไปเฉียดมานะครับสลับ3ตัว ส่วนแนวทางของในรอบหุ้นในรอบฮานอยปกติ ฮานอยปกติก็มาเหมือนกันนะครับพี่ๆเด้งเหมือนกันเนาะ ฮานอยปกติผมให้3กับ6รูด3ผลที่ออก6 6 4 9 3ใครรูดที่3เข้าไปที่3993ในตัวเน้นตัวเจาะ นะครับหรือใครเอา6ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่64นะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ2รอบถือว่ามาเด้งๆนะครับ ส่วนฮานอย VIP ให้8กับ4ผลที่ออก61170รอบนี้หลุดไปนะครับ เมื่อวานนี้เบิ้ลมา2รอบนะครับเบิ้ลมารอบ VIP แล้วก็ในรอบพิเศษนะครับเนาะวันนี้ก็เป็นวันพระ ก็อย่าลืมเลขหามเลขเบิ้ลนะครับท่านใดที่ชื่นชอบเนาะนะครับวันนี้วันพระนะครับผม แนวทางของเราในรอบเฉพาะกิจนะครับ ในรอบเฉพาะกิจ ในรอบเฉพาะกิจผมให้ไปที่เลข0นะครับกับเลข4เนาะ สายรูดเนี่ยให้ไปที่เลข0 03 06 08นะครับ43 46 48 3ตัว406นะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆฮานอยพิเศษ ผมให้ไปที่เลข5แล้วก็เลข7นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข7 71 73 78 51 53 58นะครับ3ตัว5 7 3นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆฮานอยเฉพาะกิจกับฮานอยพิเศษเนาะ นะครับ ส่วนอีกหน้านะครับจะเป็นฮานอยปกติ ฮานอยปกติผมให้ไปที่เลข8กับเลข0นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข8 01 05 06 81 85 86นะครับ3ตัว0 8 5นะครับก็ประมาณนี้ ส่วน ฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP นี้ ผมได้เลข9แล้วก็เลข5นะครับ สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข5 50 51 57 90 91 97นะครับ3ตัว951นะครับ นะครับผม เนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับผมคลิปนี้นะครับก่อนออกไปฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่าช่วงนี้ช่องก็เหมือนจะโดนปิดนะครับเนาะก็ฝากพี่ๆสมาชิกกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ